ด้วยนะทุกคนก็อยู่กับเกมลูกบอลทรงพลังกันอีกแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นลูกบอลแบบโหดโหดนะทุกคนเอาเหี้ยตายเฉย ทุกคนอ๋อตายแล้วก็จิ้มมาหายแล้ว ทุกคนไปแล้วมาแล้วทุกคนมา ด่านต่อไป ตาแรกผมตายใช่ไหม ตาสองก็เป็นด่านเหมือนเดิมอีก กดไป กดไป โอ้ยแตกอีกแล้วโอ้โห ทุกคนมามา มีลูกอะไรเล็กของมันเนี่ย ในนิดนึง
ใครอ่ะ
นี่ก็อู้ อู้ ก็กดไป ก็กดไป วิก็จะถึงแล้ว ฉัน ใต้สุดยัดไข่ อืมก็ได้ประมาณตางแล้ว ไปสอง ตอนนี้ดูแล้วน่าจะให้นะ ให้นะทุกคน อุ้ย จากว่านี้ ทุกคนก็ผ่านแล้ว ก็ถ้าใครชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไป